ฮาโวเทียกระถางนี้นะคะ อยู่ด้วยกันมานานสักพักใหญ่ๆแล้ว จนตอนนี้น้องๆเจริญเติบโตล้นออกมานอกกระถางแล้ว วันนี้โชก็เลยจะมาทำการแยกร่างนะคะ ให้กับฮาโวเทียต้นนี้ แล้วก็นี่นะมาดูกันนี่ ตรงนี้นะมีตุ่มเล็กๆนะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่อดอกนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากทำการแยกร่างแล้วเนี่ย เราจะได้เห็นดอกสวยๆของต้นนี้กันหรือไม่ ไปชมขั้นตอนง่ายๆในการแยกหน่อฮาโวเทียต้นนี้กันค่ะ บีบๆนะขอบกระถาง แล้วก็ค่อยๆดึงน้องออกมาจะออกมาไหมเนี่ย โหรากมาเต็มเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำการแยกร่างอย่างเบาๆ หนึ่งต้น สองต้น นี่จะแยกออกมาเป็นสามกระถางนะ และนี่นะ ถ้าเป็นต้นอ่อนนะเขาก็จะแตกต้นอ่อนออกมาทางข้างๆนี้นะคะ ใกล้ๆกับโคนต้น แต่ต้นนี้นะ มีตุ่มใกล้ๆกับตรงกลางของต้นนะ ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นช่อดอกค่ะ มีใบล่างที่เหี่ยวแห้งแล้วก็ดึงทิ้งไป นี่ต้นอ่อนนะ หนึ่งต้นจะหลุดไหมเนี่ย ต้องดึงอย่างเบามือที่สุด ใช้ดินปลูกไม้อวบน้ำผสมเพอร์ไลท์นะคะ กระถางนี้นะ เราก็จะใส่ต้นที่คาดว่าจะได้เห็นดอกนะลงไป มีใบเหี่ยวแห้ง ค่อยๆดึงทิ้งไปค่ะ อีกสองต้นที่เหลือนะคะ ก็จะปลูกลงกระถางนี้และกระถางนี้ค่ะ และรดน้ำนะคะ ให้ชุ่มๆไปเลย เนื่องจากเขามีรากที่สมบูรณ์แข็งแรงแล้วนะคะ และวางในที่มีอากาศถ่ายเทดีนะคะ มีแสงสว่างส่องถึงนะ แต่ไม่โดนแดดโดยตรงนะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำแบบนี้นะ สองสาม วันครั้งหนึ่ง ยี่สิบห้าวันผ่านไปค่ะ นี่ออกดอกแล้วนะต้นนี้ น่ารักตะมุตะมิแต่ยังไม่บานนะ ใบนะคะ เริ่มบานออกนะคะ เป็นกระโปรงเลย กระโปรงทรงสุ่ม เนื่องจากว่าวางในที่ร่มนานไปหน่อยนะคะ เขาก็เลยบานเพื่อรับแสงสว่างนั่นเอง เดี๋ยวหลังจากวันนี้ก็โชก็จะนำไปวางไว้ในที่ที่รับแสงเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าไม่โดนแดดจัดโดยตรงนะคะ เพราะว่าไม้อวบน้ำในตระกูลฮาโวเทียเนี่ย ใบไหม้แดดได้ง่ายมากๆเลยค่ะ และหลังจากนี้ก็ดูแลคล้ายๆต้นปกติเลยนะ ก็คือรอจนกว่าดินจะแห้งถึงจะค่อยรดน้ำนะคะ ก็ประมาณอาทิตย์ละ สองสาม ครั้งก็ได้ค่ะ แล้วแต่สภาพอากาศแล้วก็สภาพดินด้วยค่ะ และนี่ค่ะ หนึ่งเดือนสิบเอ็ดวันผ่านไปนะคะ นี่ดอกบานแล้วนะคะ น่ารัก ส่วนต้นนี้ก็มีตุ่มดอกอีกเช่นกันนี่เล็กๆนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็นดอกของต้นนี้ในอีกไม่ช้านี้ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้ทำการแยกหน่อนะคะ มาแยกปลูกลงในกระถางเดี่ยวนะคะ หนึ่งเดือนเท่านั้นก็ได้ต้นใหม่นะคะ ที่มีความสมบูรณ์และ หลังจากดึงๆนะมีความตึงค่ะ แสดงว่ารากเขามาแข็งแรงแล้วนะ หลังจากนี้ก็เลี้ยงและดูแลได้ปกติเลยนะคะ คือรดน้ำเมื่อดินแห้งแล้ว หรืออาจจะรดได้บ่อยกว่าไม้อวบน้ำสายพันธุ์อื่นๆนะคะ เพราะฮาโวเทียเขาจะชอบดินที่มีความชื้นๆนิดนึงนะคะ สามารถเลี้ยงได้ทั้งกลางแจ้งและในร่มนะคะ แต่ถ้าเลี้ยงกลางแจ้งและโดนแดดจัดโดยตรงเป็นเวลานานนะ ใบก็จะไหม้แดดได้ง่าย นี่โชนำไปวางไว้รับแดดเพิ่มขึ้นนะ รู้สึกอาจจะได้แดดนานไปหน่อยนี่ สีก็เลยเปลี่ยนนะคะ ออกเป็นสีน้ำตาลนิดนึงนะคะ จากเมื่อก่อนเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ ใบตรงนี้กลายเปลี่ยนสีกลายเป็นสีน้ำตาลไปแล้ว ซึ่งก็แนะนำว่าไม่ควรให้โดนแดดจัดยามบ่ายนะคะ เพราะว่านอกจากแดดจะแรงแล้วก็มีอุณหภูมิสูงด้วย ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อย ขอให้มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำ สวัสดีค่ะ